สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับเดียวเลยในการทำนาย เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวมิถุนคนไหนเนี่ยที่ต้องการดูเกี่ยวกับภาพรวมนะคะ เรื่องอื่นๆ การงานการเงินโชคชะตานะคะอลิสทำอีกคลิปหนึ่งสำหรับเดือนกันยายนไว้ให้ ไปดูใน playlist กันได้เลยนะคะ อันนี้ดวงความรักเนี่ยล้วนๆเลยนะ โอเค ขอห้าใบแรกก่อนนะคะ ใบแรกมา โอ้ The Star ค่ะ คนโสดที่แท้ true เลยเพื่อนๆ ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบที่สองขึ้นมา สามไม้เท้าค่ะ การมองการไกล เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย มีคนมามอบความรัก โอ้โห แล้วไพ่สองถ้วยนะคะ ตามมาติดๆเลย แล้วเป็นไพ่สามถ้วย โอ้โห สองถ้วยก็มา สามถ้วยก็มา โอเค มีเกณฑ์นะคะสำหรับคนโสดชาวมิถุน เรามาดูตั้งแต่ไพ่ใบแรกก่อนเลย ไพ่ใบแรกเนี่ย เป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีกุม ราศีธาตุลมนะเพื่อนๆ เป็นคนโสดเนี่ย ไพ่ใบนี้นะ คนโสดที่รอคอยความรัก ไม่เร่งรีบกับความรักก็ได้ รักสงบ รักสันโดษ อยากจะได้ความรักที่มีความมั่นคงนะคะ เข้ามาในชีวิต เป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ดีก็ได้ หรือการได้กำลังจะได้ความรักที่สุขสมหวังก็ได้เพื่อนๆ ไพ่ใบนี้คือดวงดาวแห่งความหวัง แล้วไพ่ใบที่สองขึ้นมานะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้า สามไม้เท้าเนี่ย เกี่ยวกับการวางแผนในอนาคต การมองการไกล การริเริ่มทำอะไรต่างๆ การหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ก็ได้นะ แล้วเริ่มต้นใหม่กับอนาคตเนี่ยที่คุณไม่รู้หรอกว่าภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไร แต่รู้ว่าอนาคตสดใสแน่นอน ดีกว่าอยู่กับความเจ็บปวดเดิมๆนะคะ หรือว่าการไปที่ที่คุณไม่เคยไป การเดินทางได้เช่นกันไพ่ใบนี้นะ เป็นไพ่ของการเดินทางนะคะ หรือว่าการเดินทางออกเดินทางทำอะไรใหม่ๆ หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิต ไปในที่ที่ไม่เคยไป ด้านสายงานก็ได้นะ หรือการท่องเที่ยวก็ได้ ทำให้คุณพบรัก เพราะว่ามีไพ่เนี่ยสองถ้วยการพบรักเกิดขึ้นสำหรับคนโสด สองถ้วยเนี่ยความหมายเด่นๆเลย คือได้เจอคนที่ชอบนะคะ ที่ถูกใจแล้วก็ที่ใช่ หรือว่าคนนั้นเข้ามาแบบเพื่อนก่อนก็ได้ ไพ่สามถ้วยอลิสขอข้ามไพ่ใบนี้ไปก่อนนะคะ ไพ่สามถ้วยขึ้นมาเนี่ย คือการได้พบกัลยาณมิตร มันไม่ใช่ได้ไพ่แต่งงานนะ การได้พบเพื่อนคู่หู เพื่อนแท้หรือว่ามีเพื่อนแนะนำคนเนี้ยนะคะ คนที่จะเข้ามาให้คุณรู้จักก็เป็นได้ หรือการที่คุณไปสังสรรค์ ไปงานเลี้ยงทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ เข้าสังคมใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ๆเนี่ย แล้วมีการพบรักกันเกิดขึ้น หรือว่าอย่างที่บอกจากการเดินทางนะ หรือการที่เขาเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย เข้ามาแบบเพื่อนก่อน อาจจะคุยกันถูกคอนะคะ คิดอะไรเหมือนๆกัน ชอบอะไรคล้ายๆกัน แล้วเนี่ยพัฒนาความรักเนี่ยแฟนคนรู้ใจหรือว่าแต่งงานในอนาคต เดี๋ยวต้องมาดูนะคะว่าไพ่แต่งงานขึ้นมาหรือเปล่า แต่ตอนนี้มีไพ่เนี่ยเดทกันเนี่ยสองถ้วยขึ้นมานะ พบกันแล้วชอบทำอะไรคล้ายๆกันก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไพ่ใบนี้สามถ้วยขึ้นมา หรือว่าการศึกษาดูใจของคุณในครั้งนี้เนี่ยดูใจกันยาวๆก่อนก็ได้ คุณอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมาก่อนสำหรับชาวมิถุนบางคนนะ เพราะไพ่เนี่ย The Star ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก คืออาจจะเจ็บปวดกับความรักมา แล้วตอนเนี้ยอยู่เป็นโสดก็สบายใจดีมีความสุขดีนะคะ ถ้าเข้ามาไม่ดีทำให้ปวดหัวเนี่ยก็ยังไม่เอาเนี่ยศึกษาดูใจกันยาวๆแบบเพื่อนไปก่อน แล้วพัฒนาความรักความสัมพันธ์เป็นแบบสองถ้วย อลิสข้ามอัศวินถือถ้วยมาใช่ไหมไพ่ใบเนี้ยเด่นมากเลยนะ คือการ propose มีคนเข้ามาขอแต่งงานนะคะ เป็นคนที่จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะ ส่วนใหญ่อัศวินถือถ้วยขึ้นมานะ คือแต่งตัวดีนะ เป็นคนแต่งตัวเรียบๆนะคะ เป็นคนนุ่มนวล เป็นนักฝันก็ได้เนี่ยนะ The Star นะคะ กับไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ย เป็นคนที่ฝันเกี่ยวกับความรักนะคะ ต้องการมีความรักที่สุขสงบ ไม่ค่อยชอบทะเลาะ ไม่ค่อยวุ่นวาย ไม่ค่อยชอบเสียงดังอะไรจอกแจกจอแจเนี่ย แบบ The Star ขึ้นมา อย่างที่บอกเลยค่ะ เป็นไพ่ของชาวประจำลัคนาราศีกุมนะ ชอบอยู่แบบ introvert ก็ได้นะเพื่อนๆนะ ไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เมตตาใจดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ก็ได้ เพราะอัศวินถือถ้วยมา โอเค อลิสขอเปิดต่ออีก ห้าใบนะคะ ใบแรกขึ้นมา สี่ถ้วยค่ะ สภาวะอารมณ์ ไพ่ The Moon สภาวะอารมณ์อีกแล้ว เดี๋ยวมาอธิบายนะคะ ใบที่สามขึ้นมา ไพ่ Magician มีการเดินทางเกิดขึ้น ไพ่ใบที่สี่ โอ้ แล้วชาวมิถุนได้ไพ่ major ที่ดีที่สุดในสำรับขึ้นมาเลยนะคะ จะจะมี The Sun นะคะ Wheel of Fortune เนี่ย แล้วก็เป็นไพ่ The World นะที่ดีนะคะ แล้วไพ่อู Chariot การเดินทาง การเดินทางเยอะมากๆนะคะ การเปลี่ยนที่การทำอะไรใหม่ๆ งานใหม่ก็ได้อะโอเค เรามาเริ่มตั้งแต่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลย สี่ถ้วยเนี่ยเป็นสภาวะอารมณ์นะ เบื่อเซ็งนะคะ ไม่อยากทำอะไรหงุดหงิดก็ได้ หรือว่าติไปสักหมด ถ้าตอนนี้กำลังโสดอยู่ เพราะว่ามีไพ่เนี่ยชาวโสดนะคะ ไพ่ใบนี้ The Star ขึ้นมาแล้วไพ่สี่ถ้วยมาข้างใต้ คุณกำลังเซ็งเบื่อกับการอยู่เป็นโสดเงาๆแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าคนมีคู่แล้วก็ได้นะ แล้วกำลังเบื่อเบื่อเซ็งๆเนี่ยกับคู่นะอยู่ก็ได้ แต่ว่าพอมีไพ่สามถ้วยขึ้นมาต่อจากไพ่สามถ้วยนะ ถ้าคุณแบบไปทำกิจกรรมอะไรกันมากขึ้นนะคะ ท่องเที่ยวกันมากขึ้นเนี่ย ไพ่ท่องเที่ยวนะมีสามไม้เท้านะคะ มี Magician แล้วก็มี Chariot ขึ้นมาเนี่ยอาจจะช่วยได้ ไพ่ใบที่สองขึ้นมาเนี่ยไพ่ The Moon The Moon เนี่ยมีหลายความหมาย ข้อแรกเกี่ยวกับอาการวิตกกังวล การปวดหัวความเครียดอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือว่าความกลัวความสิ้นหวังกับอนาคตที่ยังมาไม่แน่นอนก็ได้นะคะ แล้วอีกความหมายหนึ่งคือเป็นไพ่เกี่ยวกับการพลัดถิ่นย้ายถิ่นฐาน และอลิสเห็นว่าเนี่ยมันมีไพ่เกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศเนี่ยนะ อ่าเนี่ยมี Chariot ขึ้นมานะคะ จริงๆ Wheel of Fortune ก็ได้นะ โชคชะตามันกำหนดไว้แล้วว่าต้องมีการย้ายถิ่นไปอยู่ที่ไกลๆ แล้วมีการเนี่ยไพ่ใบนี้สามไม้เท้าขึ้นมา คือการเดินทางไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนที่ต้องการย้ายตามคู่นะ อาจจะได้แฟนเนี่ยเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ Chariot ขึ้นมา แล้วคุณมีความวิตกกังวลกับที่ที่ใหม่ที่คุณไม่เคยไปหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยไพ่สามไม้เท้าขึ้นมานะคะ การเดินทางไปในที่ที่คุณไม่เคยไปนะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องอาการคิดมากนะคะ ไพ่ใบที่สามขึ้นมาเป็นไพ่ Magician ถ้าเป็นไพ่ใบนี้เดี่ยวๆเลยนะเพื่อนๆ คือการทำอะไรใหม่ๆ การออกเดินทางหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิต การเปลี่ยนงานใหม่ การย้ายที่อยู่ใหม่ ทุกอย่างมันต้องใหม่หมด Magician ขึ้นมา ถ้าถามด้านความรัก คุณอาจจะได้เจอพบรักในครั้งนี้เนี่ยสองถ้วยนะคะ แล้วก็สามถ้วยขึ้นมาจากการที่คุณทำอะไรใหม่ๆก็ได้ การเปลี่ยนงานได้เช่นกัน การเปลี่ยนที่อยู่ในที่ใหม่ๆ แล้วไพ่การพลัดถิ่นเนี่ย The Moon มันเกิดขึ้นมา หรือว่าการท่องเที่ยวสามไม้เท้าขึ้นมา แล้วทำให้มีการพบรักเกิดขึ้นนะ ไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune ถามด้านความรักแล้วขึ้นมาใต้สองถ้วย คุณมีเกณฑ์ได้พบคู่บุญคู่อุปถัมภ์คู่โชคชะตาฟ้ากำหนด ต่อให้จะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ คุณก็มีเกณฑ์ได้พบเจอนะ ทำไมอลิสถึงพูดแบบนั้น เพราะว่า Chariot เนี่ยมันขึ้นมา ต่อให้อยู่อีกทวีปหนึ่งอีกประเทศหนึ่งคนละจังหวัดนะคะ มีการเดินทางข้ามน้ำทะเลเนี่ยมาพบมาเจอกันก็ได้นะ ไพ่ใบนี้เด่นมากเลย คือข้อแรกเป็นชาวต่างชาตินะคะ ถ้าไม่เป็นชาวต่างชาติก็ต้องเป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นทุ่มเทมากๆในการทำงาน ไม่ค่อยกลัวอะไร ทำอะไรก็ต้องทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่ทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆนะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่ แต่ว่าคนที่เข้ามาบอกเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวกรกฎเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ไพ่ Chariot มีอีกความหมายหนึ่งเด่นเช่นกันนะคะ คือเป็นคนที่แต่งตัวดีนะพิถีพิถันมากๆเลยนะคะ กับการใช้ชีวิตเนี่ย แบบอัศวินถือถ้วยขึ้นมา เป็นคนมีวาทศิลป์ดีในการพูด ไม่ใช่เป็นคนพูดไปเรื่อยนะ พูดเราต้องได้ประโยชน์ พูดเราต้องได้งานนะคะ พูดเราต้องได้เงินเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงก็ได้ อีกความหมายหนึ่งเด่นๆเลยนะคะ แข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรง่ายๆ หรือว่าเป็นคนที่ชอบให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอก็ได้ เป็นคนรักออกกำลังกายก็ได้นะคะ จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะ คนที่จะเข้ามานะ เป็นคนโสดนะคะ ไพ่ใบนี้นะ The Star เป็นคนโสด แล้วก็เป็นคนขี้เบื่อเนี่ย สี่ถ้วยนะ เป็นคนที่เบื่อนะคะ ไม่ชอบทำอะไรซ้ำซาก ไม่ค่อยชอบอะไรทำ อ่า ทำอะไรจำเจก็ได้ แล้วเป็นคนที่เหงามากเนี่ย เพราะ The Moon มันขึ้นมา เป็นคนที่รักการท่องเที่ยวนะคะ ชอบทำอะไรใหม่ๆเนี่ย แบบ เอ่อ Magician ขึ้นมาเนี่ย เป็นคนขี้เบื่อเช่นกันนะ ต้องทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ ไป ร้านอาหารก็ต้องไปเปลี่ยนที่นะไม่ค่อยไปซ้ำๆนะคะ หรือไปเที่ยวเนี่ยเป็นคนนักเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะ ขึ้นมาถึงสองใบ การที่เขามาพบเจอคุณอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าที่การงานของเขาทำให้ต้องเดินทางมาจากทางไกลนะคะ จะข้ามจังหวัดก็ได้เพื่อนๆข้ามประเทศได้หมดเลย เพราะ Chariot ขึ้นมาเป็นคู่กันแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องได้มาพบมาเจอกันเข้ามาแรกๆนะ อาจจะจีบแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ คุยกันถูกคอแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักอลิสขออีกสามใบสำหรับสำรับนี้ แล้วจะมาเปิดดูเนี่ยคนที่เข้ามาอัศวินถือถ้วยนะมาขอความรักคนนี้นะคะ มีลักษณะนิสัยแบบไหนจะมาเปิดเพิ่มให้นะคะโอเค เป็นไพ่อู้อะไรอู้สิบดาบก็ขึ้นมานะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะสิบดาบแล้วเป็นไพ่ควีนถืออาดาบขึ้นมาค่ะอู้แล้วคุณได้สิบเหรียญเรามาดูกันที่สิบดาบกันก่อนสิบดาบเนี่ยนะไม่คุณก็เขาที่เข้ามาคนนี้นะนะคะเคยจบกับความรักที่มันเจ็บปวดมากๆมาก่อนก็ได้จะจากเป็นจากตายจบไม่สวยนะคะผิดหวังอกหักไม่หย่ารางได้หมดเลยหรือว่าเพิ่งเลิกจากใครคนใดคนหนึ่งที่มีปัญหาสะสมกันเนี่ยเป็นเวลายาวนานมากๆเจ็บไหมมันเจ็บแล้วมันก็จบไปแล้วนะคะไพ่ใบนี้สิบดาบคือ ending นะเพื่อนๆจบปัญหาส่วนใหญ่มันคือปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะส่วนใหญ่นะไม่ชาวมิถุนก็คนนี้แหละนะคะที่เข้ามาไพ่ใบที่สองเนี่ยควีนถือดาบขึ้นมาเคยต่อสู้กับปัญหาด้านความรักมายาวนานมากๆจนสุดท้ายเนี่ยมันสุดแรงยื้อแล้วไม่ไหวแล้วก็ตัดความสัมพันธ์ไปแบบเด็ดขาดเลยหรือว่าคนคนนี้นะเป็นคนที่ใจเด็ดมากๆก็ได้นะคะเป็นคนรักคนยากมากๆเนี่ยบุคลิกเด่นๆเลยนะของควีนถือดาบนะคะชอบคนยากมากแต่ถ้ารักใครแล้วเนี่ยรักจริงแบบรักหมดหน้าตักเลยอ่ะมีร้อยแบบฉันทุ่มให้พันออกจะเป็นคนขี้หึงเอาเล็กๆนะคะเป็นคนจู้จี้ในบางเรื่องนะคะแต่ว่าไปไหนไปกันนะไม่ค่อยสนเรื่องความลำบากอะไรนะคะเป็นคนรักมากแล้วก็แค้นมากเช่นเดียวกันนะอ่าควีนถือดาบขึ้นมาแล้วส่วนไพ่สิบเหรียญขึ้นมาโอ้โหมันจะมีไพ่อยู่สามใบนะเพื่อนๆที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมีเกณฑ์ได้คู่บุญคู่อุปถัมภ์มีสิบเหรียญนะคะมีอ่า King of Pentacles ราชาถือเหรียญแล้วก็มีหกเหรียญแต่สำหรับชาวมิถุนคนนี้เป็นคู่บุญคู่อุปถัมภ์นะโอ้โหไพ่ใบนี้เด่นมากๆเลยนะคะอาจจะบอกได้ว่าคนคนนี้ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานก็ได้เพราะว่าสิบเหรียญขึ้นมาหรือว่ามีฐานะการเงินที่ดีก็ได้นะคะเพราะว่าสิบเหรียญแล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมาหรือว่าเกิดในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างดีก็ได้นะคะเพราะว่า Wheel of Fortune แล้วก็สิบเหรียญมันขึ้นมาหรือว่ามีการได้รับทรัพย์สินอะไรบางอย่างจากครอบครัวได้เช่นกันจากการที่มีการสูญเสียใครบางคนในครอบครัวก็คือได้รับมรดกนั่นเองนะโอเคอลิสขอพลังงานนะคะไพ่ใบนี้อัศวินถือถ้วยขึ้นมาคนที่เข้ามา มอบความรักให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะคนนี้เปิดเพิ่มนะอลิสขอใช้อีกสำรับหนึ่งนะคะสำรับนี้นะ ตรงไม่ตรงชาวมิถุนมาบอกได้นะคะสำหรับคนที่เจอคู่อยู่แล้วนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อลิสขอ ห้า ใบเท่านั้นนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมา โอ้ เรา สิบ ดาบ สิบ ดาบก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นม่ายหย่าร้าง หรือว่าเคยผิดหวังกับความรักมามากๆก็ได้นะคะ สิบ ดาบเนี่ยขึ้นมาถึง สองสำรับเลยเพื่อนๆ ถ้าจำได้นะนี่ ไพ่ใบนี้จำได้ไหม สิบ ดาบนะคะ ขึ้นมา แต่ว่ามีการจบความสัมพันธ์กันไป หรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่าง ซึ่งมันหนักหน่วงมากๆกับชีวิตของเขานะคะ โอเค ไพ่ใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่อัศวินถือถ้วยขึ้นมาให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนถึงสองใบเลย เป็นการ confirm ว่าคนคนนี้เข้ามาเนี่ยมามอบความรักทำให้คุณสุขกายสบายใจนะ ถ้าถือถ้วยขึ้นมา ถ้าถือดาบขึ้นมาเนี่ยอาจจะบอกได้ว่าเขาอาจจะมีบุคลิกลักษณะนิสัยแบบมุทะลุดุดันนะคะ พูดอะไรไม่ค่อยรักษาน้ำใจหรือว่าเอาจริงเอาจังมากๆ มีอุดมการณ์มากๆก็ได้ เป็นคนแบบยอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนดื้อก็ได้นะคะ เนี่ยขึ้นมาแต่ว่าเข้ามาแบบนุ่มนวลแต่งตัวดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ดี แล้วเป็นไพ่ โอ้ คนนี้เป็นคนต่อสู้กับชีวิตมามากพอสมควรเลยนะ พอไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ ไพ่เนี้ยเป็นไพ่ victory ชัยชนะ ต่อสู้ในที่นี้ได้ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ต่อสู้กับความรักก็ได้ ต่อสู้กับการงานการใช้ชีวิตได้เช่นกัน แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย Chariot นะ มันขึ้นมาเน้นย้ำอย่างที่อลิสบอกไปเลย Chariot เนี่ยเป็นคนสู้ไม่ถอยนะ เป็นคนไม่กลัวกับอะไรทั้งสิ้น ทำอะไรก็ต้องประสบความสำเร็จ ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ ไพ่ใบที่สามขึ้นมาเป็นไพ่ โอ้ อัศวินขึ้นมาอีกแล้ว มีการเดินทางเยอะจังเลยนะคะ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมา Chariot เนี่ยก็คือยังควบม้าอีกนะคะ ก็คือการงานของเขาเนี่ยทำให้มาพบมาเจอคุณก็ได้ หรือว่าการที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยมีการย้ายที่เปลี่ยนงานเปลี่ยนสังคม หรือว่าการเดินทางอะไรบางอย่างเนี่ยนะ เพราะอัศวินเนี่ยมันต้องควบม้าเพื่อนๆ แล้วมีการพบเจอนะคะ เจอกับคนคนนี้นะ อลิสขอสองใบสุดท้ายนะคะ ไพ่เป็นไพ่ โอ้ เด็กถือดาบขึ้นมาค่ะ เราไพ่ โอ้โห คุณได้สิบถ้วยชาวมิถุน โอเค เรามาดูเด็กถือดาบกันก่อนนะคะ คนนี้มีนิสัยเด่นมากเลยนะ ดื้อเงียบ <laughs> นะคะ อาจจะเป็นคนดื้อเงียบเอาซะหน่อยนะ แล้วไพ่สิบถ้วยขึ้นมาเนี่ย ความสุขสมหวังในชีวิตนะ หรือว่ารักตัวเองก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องรักจากคู่ครอง คุณหลุดมาจากความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดอะไรบางอย่างในอดีต แล้วตอนนี้รักตัวเองมากขึ้นเนี่ย ไพ่เด็กถือดาบนะ เป็นคนดื้อก็จริงนะคะ แต่มีความรักตัวเอง ถ้าใครเข้ามาไม่ดียังไม่ต้อนรับตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับความรักแล้วรักตัวเองเนี่ยแบบสิบถ้วย นี่จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายความรัก ชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนขอเพื่อนๆสมหวังกับความรักนะคะ ขอบคุณค่ะ